ฮัลโหล สวัสดีครับผม Copter Strike นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแป๊บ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 นะ lag เกิน lag เกิน โอเคครับ ขออนุญาตปิดไปสักครู่ มัน lag โอเคนะครับ ตัวแรกวันที่ผมจะมารีวิวตัวละครนะครับ ตอนนี้วันนี้พี่เพิ่งอัปเดตใหม่เลยนะครับ โอเคผมตัววันนี้ผมจะอัพมีมารีวิวให้4ตัวนะครับ คือโรบินนามิมาซับโจโจ้นะครับ6ดาวนะครับ แล้วก็ทรัง5ดาวนะครับ แล้วก็อามินนะครับ โอเคผมตัวแรกมาแล้วครับ ก็คือนามิครับผม ไม่ใช่นามิอีกแล้วโรบินนะครับผมนิโคโรบินจากวันพีซนั่นเอง เริ่มต้นมา damage อยู่ที่ประมาณ 80 นะครับ ระยะโจมตี 20 แล้วก็ ความเร็วในการโจมตีก็4วินะครับโอ้ยผม แล้วก็อัปเกรดต่อไปครับแหลกคอมดีเกินนะครับ ต่อไปอัปเกรดครับผม ใช้เงินทั้งหมด 500 นะครับ หรือเปล่าดูไม่ทันนะครับ แล้วก็ damage up ขึ้นมา 200 แล้วก็ระยะเพิ่มมานะครับผม เป็น 25 แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีนะครับ แล้วก็ครับต่อไปครับผม ไม่ได้ดูอีกอะประมาณ 750 มั้ง ถ้าผิดขออภัยนะครับ damage เพิ่มขึ้นมา 300 นะครับ 20 แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นมาอีก 30ครับผม แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยลดลงมาเหลือ 3.2 นะครับ โอเคต่อไปครับผม เพิ่ม damage มา 200 เงิน 800 นะครับ damage นะครับผม 500 นะครับ 3 แล้วก็ระยะ 30 โจมตีและความเร็วในการโจมตี 3.2 ครับผม โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับ ให้มันตั้ง แนะนำให้ตั้งเป็นล้านนะ แต่มันดีสำหรับคนผู้เล่นเก่าๆนะครับ โอเค ต่อไปครับผม โจโจ้ใช่ไหม มั้งในโจคาโต <laughs> ช่างมันเถอะ โอเคผม เริ่มต้นมาผม ในเวล80 นะครับ นี่ก็จะเวอร์ๆหน่อยนะครับ ก็เริ่มมาต้นมา 716 นะครับ damage แต่ว่าไม่ตีเดี่ยวนะ แล้วก็ระยะ 20 ความเร็วการโจมตี 25 ไม่ใช่ 25 5 วินะครับ โอเค 25 วิก็นานไป ต่อไปอัพขึ้นมาครับผมอันนี้ก็ damage ขึ้นมา 2,000 โอ้เยอะมาก แล้วก็ระยะเพิ่มไหมวะ ไม่ยังไม่เพิ่ม แล้วก็ความเร็วการโจมตีอยู่ที่เดิมครับผม ต่อไปครับ แล้วก็เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะครับผม อัพอีก เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะนะครับ เพิ่ม damage เพิ่มระยะ โอ้ย 17,000 เลยนะ เยอะมากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาเออร์วินมานะ เพราะว่ามันไม่มีตัวตี ถ้าผมเอามาแค่4ตัวแล้วโดยที่มีเออร์วินเนี่ย มันจะมีตัวตีตัวที่ตัวแอร์นะฮะ โอเคผมจะมี skill Time Stop นะครับ สามารถ ค้างได้ประมาณ 5 วินะครับ 5 วิผมไปดูเห็นมาส่วน cooldown ผมไม่รู้นะครับโอเคขายทิ้งไป แต่ว่าถูกนะครับ ถูกมาก เอามาแทน GO ได้ ไม่ใช่ดิ เอามาแทนแบบโกโจ DO ได้เลยนะ ต่อไปครับผมทรัง ทรังนะครับ เริ่มต้นที่500นะครับ อัพขั้นแรกนะครับผมนะ ไม่ดิ เตะขั้นแรกก่อน พอซื้อมานะครับ damage อยู่ที่100นะ ตอนนี้เวล1นะ ทั้งเวล1แล้วก็ระยะ 20 นะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตี 4 อัพไปอีกผมเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะ ก็200นะครับ แล้วก็ความเร็วโจมตีเท่าเดิม อัพไปอีก 1,200นะครับ เมื่อกี้ขานิดหน่อยนะครับ เพิ่ม damage แล้วเพิ่มระยะนะครับ แล้วก็ ความเร็วในการโจมตีเหมือนเดิมนะครับ อัพเอาไว้ครับผม 900 นะครับ damage เพิ่มมา 900 แล้วก็ระยะเพิ่มอีก 35 นะครับ แล้วก็อัพไปอีกครับผม เพิ่ม damage แล้วผม แล้วก็เพิ่มระยะนะครับ แล้วอัพไปอีกครับผม อัพเยอะมาก damage รวมทั้งหมด 3,000 นะครับ 55 แล้วก็ ถ้าผมเห็น ยูทูบเบอร์บางช่องเขาเอาไปทำเป็น 80 เนี่ย damage มันปาไป 5,000 5,000 เกือบ 6,000 เลยนะ ถ้าเอาเป็น 80 นะ แล้วก็ระยะ 55 แล้วก็ความเร็วโจมตีเท่าเดิมตลอดนะครับ โอเคครับผมต่อไปนะครับ ตัวสุดท้าย โอ้ดูจังวะ ช่างแม่ง ไม่ <laughs> ได้เออวินมานั้นแล้วก็ ไม่ได้นี่ด้วย ต่อไปครับผม ไททันของเรานะ ตอนนี้ F ดูเอฟเฟกต์การแปลงร่างนะครับ ดู โอเคผมประมาณนี้นะ ขั้นแรกครับผม damage 3อันนี้ไม่19นะครับ โอเคครับผม damage อยู่ที่377นะครับ แล้วก็ระยะ 14 เวลาในการโจมตีนานมาก 10 วิ ก็สมเป็นไททันดีครับ แล้วก็ตี AV รอบวงเลยนะเนี่ยโดนหมดเลยนะทั้งวงเนี่ยโดนหมดเลย แล้วก็เพิ่มมาครับผม เพิ่ม damage แล้วก็ระยะด้วยมั้ง ไม่ได้ดู <laughs> แล้วก็ระยะ แล้วก็ ความเร็วการโจมตีเท่าเดิม ต่อไปนะครับ เพิ่มความเร็วการโจมตี แล้วก็ระยะ แล้วก็ damage 1,400 แล้ว เอาต่อไปครับผม ชาอู เพิ่ม damage นะครับ เอาต่อไปครับ เพิ่ม damage ครับผม แล้วก็ต่อไป เพิ่มทุกอย่างครับผม <laughs> แล้วก็ damage แรงขึ้น 5,000 เลยนะ เอาต่อไปครับ อุ้ยเยอะนะ เปลืองเงินด้วย 6,000 นี่ต้องไปคูณ2ผมถึงจะได้ราคาเต็ม เพิ่มระยะ เพิ่มทุกอย่างใช่ แล้วก็อัพอีก โอ้ 20,000 แล้วจังหวะนี้ 24,000 นะครับ เวล19 ถ้าเวล1เนี่ยก็จะตี 20,000 เป๊ะๆอยู่ครับ นะ เดี๋ยวราคาประมาณ 20,000 ถ้าเอาไปคูณ2นี่ประมาณใช้เงินประมาณ 20,000 ครับผมนะ โอเคครับผมมานี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับ ต่อไป ปรับมั่วโอเค ปบกระทืบเท้าครับผมนะ กระทืบกระทืบกระทืบ โอเคตัวต่อไปครับ ดูช้างกัน เอฟเฟกต์เป็นไง งาน ฟุบปล่อยท่าแล้วก็ตูมอย่างนี้ครับผม แตกครับผม ต่อไปครับ โจโจ มีการปล่อย เนี่ย ปล่อย stand ออกมานะครับ อย่างนี้ ปล่อยออกไป ปล่อย stand ไว้ครับผม มันจะไปท่าในคงตลอดนะครับ แล้วก็ time stop กดปุ๊บเป็นการหยุดเวลาทำให้มอน อยู่เคลื่อนที่นะครับผม ประมาณนี้ โอเคครับ ต่อไปครับผม นิโคโรบิน เป็นการเสกมือเหมือนจะมาเมื่อถ้าเป็นอนิเมะจะเป็นเสกมือหักคอนะ แต่ว่า ถ้าอยู่ในเกมเนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนแบบ จับมุดดิน <laughs> นะฮะ ถ้าอาบาเยตจนตอนเนี่ยมันก็จับมุดดินเหมือนเดิม เห็นไหม แรงนะครับ AOE ด้วย เถื่อน เถื่อนใช้ได้ ฮะ ไปดูเดี๋ยวผมเห็น อ๋อ มันเสกมือ ดูใหม่นะ นี่ครับ มันจะเสกมือแล้วก็มันตุ้มตุ้มตุ้มนี่นะอันนี้ผมเพิ่งสังเกตนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมฆ่าแล้วไม่ตายกัน มาตายเลย อ๋อ เสกมือมาหักคอ เป็นสมมติครับ โอ้ยลอยมาแตงวุฒเล่นเลย โอเคครับผม ก็นะครับ เดี๋ยวไปเจอ part 2ครับผมนะ อีโวย เดี๋ยวต้องไปรีวิวไอ มิโอริดัส แล้วก็ อิคานอ <laughs> 4ดาว 5ดาวนะครับ มากาผมยังไม่ได้เลยนะครับ โอเคผมก็สำหรับวิดีโอไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะได้อัด ลงสอนลง story ใหม่นะครับ